ามว่า comp ฮีโร่ของทั้งสองทีมดีไหมดีทั้งคู่ครับ
ดีทั้งคู่ครับ
เพียงแต่ว่าของเกมทีวีเนี่ยถูกบังคับให้เล่นเกมเร็ว
ใช่ฮะ โดยทางฝั่งของทีม SMG เล่นยังไงก็ได้ รออย่างเดียว
ใช่ฮะ
รอจนกว่าเขาจะพลาด คือเล่นรออ่ะ แต่ว่าฝั่งของเกมทีวีต้องเล่นเร็ว
ใช่ครับเล่นรอครับเล่นรอเลี้ยว
รอเรียวนะครับอีกฝั่งนึงก็เล่นรอเหมือนกัน
ใช่ครับ
รอมะ
เลี้ยว
เอาเรียว
มะเรียวมะ
นะก็ มาซะหน่อยแล้วกันนะ
ได้ครับแค่ฮึมจะได้ยิ้มมุมปากสักนิดนึง
เห็นเครียด
น้องๆจะได้ไม่เหงากันครับพวกเราทุกคนพร้อมนะ
ครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
แล้วทำเสียงอ่อยอย่างนี้ คุณเอ้ยไม่ตอบยังดีกว่าเลย
แล้วครับ มาครับเกมที่ 4 ครับ แต่ไม่ใช่เป็นเกมรองสุดท้ายอย่างที่เราเคยพากมาระบบ Best of Five นะครับ เพราะว่านี่คือระบบ
ครับผม
Best of Seven
เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเกมทีวีจากเวียดนามครับ versus กับ SMG จากไต้หวันนะ
มาครับ ดูกันครับเกมนี้ฮะ เกมทีวีครับ จะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะตีเสมอเป็น 2-2 ได้หรือเปล่าฮะหรือว่า SMG ครับ จะชนะในแมตช์นี้และรอขึ้นแท่นในแมตช์หน้า โอ้โหนะครับ ภาพอาจจะเบลอไม่ชัดเจนครับ รออีกหน่อยครับ ความชัดเจนจะกลับคืนมา
ไม่เลือกที่จะ invade กันนะครับแต่ว่าส่งโอมาครับไปสแกนแล้วก็ harass ทางด้านของ red buff ที่เลนบนฮะ
เมื่อไหร่จะตายอ่ะ อ้าว แล้วทำไมเกมทีวีครับ ปล่อยโปรอีมาอยู่คนเดียวแบบนี้ โอ้โห สตันวิ่งหนีครับ และโปรอีปล่อยให้อลิสไปยิง red buff คนเดียวอ่ะ คุณทำไมใจร้ายกับอลิสจังเลย
ก็ดูทรงครับดึงเวลาไว้นะเผื่อจะให้ดึง red หรือว่าเพื่อนมาเติมอะไรอย่างนี้ครับ
โอ้โห
แล้วเกนติครับมายืนซ้อนที่เลนกลาง
โอ้และรอฮันโซครับ เข้าไปเปิด
PS Man ครับที่เล่นเรียวมานะครับอยู่เลนกลางครับของเกมทีวี
และมาแบบนี้ครับ
แล้วต้องไปยืนกับฮันโซฮะ ที่เป็นเมดนะครับแล้วระยะการยิงเนี่ย น่าจะได้เปรียบทางด้านของเรียวมะอยู่ครับ ชิชิเกนจิครับกับทางด้านของซิลิเนียล
โอ้โห XB ครับเห็นปุ๊บถอยเลยฮะ มาอะไรกันเยอะแยะครับ
แล้วด้านล่างครับจะกันได้หรือเปล่าครับทางด้านของเหลียง
เอาครับเหลียงยังไม่มี ulti อย่างริวโนอิคาริด้วยครับแต่ต้องรีบเคลียร์ creep ครับ เฮนรี่เข้าไปเคาะหนึ่งทีแล้ว stun ต่อจากอลิสได้อย่างสวยงามครับแล้วเหลียงกำลังจะโดนเก็บ first blood ครับแล้วโดนยิงไปเหมือนกันฮันโซมาเติมครับจากเลนกลางลงมาที่เลนล่างครับ1-1ฮะไม่ยอมให้เพื่อนตายฟรีครับ
เอาฮันโซมาจากไหนอะ โอ้แล้ว tower ไม่แตกด้วยครับ
ใช่ครับโอ้โหอ่านเกมดีครับและชิชิมาพร้อมกับรีเวล 4 Dimension Slash และเก็บครับ
โอ้เคาะบีชานเลย
Abyssal Dragon ไปได้ครับโอ้โหและเกนจิเมื่อกี้เคราะห์สวยมากโดน3เลยฮะ โอ้นี่ครับเคาะทุกบ้านเลยฮะเกนจิครับบ้านไหนมีประตูเคาะหมดฮะ
เกนจินี่พุ่งเข้าไปหาบีชานเลยครับโอ้พอทุบเสร็จปุ๊บ passive ทำงานต่อบีชานนี่ขนลุกเลยฮะ
หนาวเลยฮะ
กลัวจะตายเอา
โอ้
แหมเจ้าลอเลี้ยวตัวนี้ครับฮันโซครับเดินเติมเกมได้ไวจริงๆ
ใช่ครับอ่านเกมขาดครับ ว่าเลนไหนควรจะไปครับไม่ยืนจมเลนฮะ
งานซินิเนียลครับที่เลนบนครับ แล้วให้ทางด้านของบูบัฟครับกับฮันโซเป็นหลักฮะ เพราะว่าตัวละครอย่าง
ลอเรียล
ตัวละครอย่างมูราดก็ใช้บูเยอะเหมือนกันนะ
มูรา แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับลอเรียลตอนเปิดสมัยเนี่ยใช้เยอะกว่า
ใช่ครับใช้ไม่หยุดเลยครับ
ใช้รัวมาก ใช้ไม่มีพักเลยฮะ
ชักไม่มีภัยอ๋อไม่ต้องขวนใช่ไหม
ไม่ต้องพูดคุณผลทำไม โอ้แต่ว่าด้านล่างครับเหลียงครับสไลด์ไปหนึ่งทีครับโดนใบจากอลิสครับแล้วกดริวโนอีกทีวิ่งจะไม่หนีครับโอ้แล้วรอเพื่อนมาเติมครับ
โอ้เกนจิฮะ
Dimension Slash จากซิลิเนียครับเก็บฝั่งตรงข้ามไปได้แต่ดูครับเพื่อนอย่างเหลียงตายไปเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยจำนวนครับจังหวะนี้ครับเรดออฟซินีกับ PS Man และมีฮันโซเปิดสมัยมาเติมครับ double kill จากชิชิฮะและกำลังจะไปที่ป่าต่อ
XB ครับ XB ฟันอยู่โอ้ยแต่คลิปหมดนะฮะเอา
โอ
tower ให้ไม่ได้ครับ
้ ดูครับปืบฟาบปืบฟาบ3-2เกมนี้
ตังยังห่างกันไม่เยอะนะ
เหมือน ใช่ครับ เหมือนจะดูสูสีคู่ขี้กันครับ
แต่ว่าพลังของ tower ครับทั้งบนและล่างฮะของ SMG นั้นจะแตกแล้วครับ
ถือว่าการที่มีบิชานเนี่ยที่เล่นไวโอเลตเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีอยู่ในช่วงแรก
ครับ
แต่ยังดีไม่สุดครับ
ยังไม่ได้ความได้เปรียบที่การได้วอลเล็ตมาในช่วงต้นเกมควรจะได้มากกว่านี้นะ
ปาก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 
เอพิโซดากอนเกิดครับ ตอนนี้สปิริตเซเนลตายไปฮะคนที่ได้ ไม่แน่ใจนะครับว่าใครได้ไป
โอ้และดูครับ เหลียงฮะยืนทนจนได้เกราะไฟฮะมันท่านอราขอยืนนานอย่างเดียวครับ และได้อบิซอลไปอีกหนึ่งตัวครับ SMG ขึ้นมาเลนบนครับจะเอาป้อมครับยิงฮะขออีกกิ้งหนึ่งครับนี่คือความได้เปรียบของไวโอเลตครับป้อมแตกไปแล้วครับที่ด้านบนของ SMG ครับแล้วมาไล่นะครับเฮนรี่ที่ด้านล่างโอ้แต่เลือดป้อมยังเหลือเยอะอยู่เลยครับในขณะที่ฝั่งของเกมทีวีครับยังบุกต่อเนื่องฮะเอาครับไล่เข้าป่าครับ บีบให้ฮันโซออกมาในเลนครับและไปที่เลนกลางต่อแต่เสียดายว่า creep หมดแล้วครับ โอ้และ
โอ้เดินเกมกัน5เลยนะครับเดิน4เดิน5ครับ
แต่ว่าป้อมล่างครับก็ได้ไปเหมือนกันครับสำหรับเฮนรี่ฮะเอาขออภัยครับเหลียง ตีป้อมแตก
ทางด้านของ SMG นำอยู่ 1,000 นะ
แลกกันไปคนละหนึ่งป้อมครับต่างกันไม่ถึงพันนะเกมนี้
เกมทีวีพยายามที่จะกรุ๊ปและชวนทะเลาะเป็นวอลใหญ่นะครับส่วนด้านของ SMG นั้นดึงความสนใจครับในการเคลื่อนที่ไว ไปในเลนต่างๆ
ตันไม่โดนครับและเขาโผล่ออกมาพร้อมกับการวางวงสมัยฮะ
โอ้ด้านล่างก็บวกกันอยู่ครับ
และเฮนรี่กำลังจะตายจากเซรีเนียครับนั่นคือตัวแท้งบวกกับ damage ครับมีทุกอย่างฮะสำหรับซีเนียร์ตนนี้
XP ก็พยายามที่จะหาตังค์ฮะ ซิลต้องมีของให้มากกว่านี้นะครับถึงจะพัง team fight ของฝ่ายตรงข้ามได้
โอ้และตัวอย่างซีเนียร์ครับยิ่ง late game ยิ่งเก่งครับ เพราะว่า damage มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับโอ้โหดูครับและดู
โอ้โหแล้วเปิดไวเลยครับ SMG
damage มาจากไหนครับตี Dark Slayer เร็วขนาดนี้
ในนาทีที่6ครับ
โอ้หนึ่งราชาไร้บัลลังก์ครับกับสาวนินจาครับไอริ
แล้วไอ้ที่ออกเป็น Mantle of Ra ด้วยครับไม่อัปเกรดของป่านะฮะ
นั่นครับ โอ้ยืนนานครับอาศัยการ burn damage ครับจากเกราะไฟ
โอ้มาอย่างนี้ แล้วฮันโซเอา blue buff มาอีกครั้งหนึ่งครับ มาตามสไตล์ SMG เลยครับบอกว่าเก่งในเกมกลางแต่ว่ากดดันเขาในเกมไวดีเหลือเกิน เปิดไปที่ทางด้านของแอมสเตอร์ดากอนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วให้ชิชีนั้น solo queue
ที่
ยังไม่ได้นะได้ไปครึ่งหลอดแล้วครับจะมีใครมาเติมหรือเปล่าครับ
ไม่น่ามีครับ และที่ได้ Dark Slayer เร็วขนาดนั้นนะเพราะว่าไอริสามารถแทงได้ครับจากเรดออฟไม่ใช่ครับริวโนอิคาริ โอ้โห อ้าวครับลงมากะว่าจะปะทะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่เล่นด้วย
ลั่นไปก่อนนะครับกลายเป็นตอนนี้ SMG ชวนทะเลาะแล้วครับเพราะได้ buff ทางด้านของ Dark Slayer มา
แต่ปัญหาอย่างที่เห็นเมื่อกี้ถ้านะครับ Dimension Slash โดนฝั่งของพิชานที่เล่น Violet สักครั้งหนึ่งนะครับเขาจะเสียเปรียบ teamfight ทันทีนะสำหรับเกมทีวี เพราะจะโดนลดเลือดไปเยอะมากครับเพราะ damage ที่เพิ่มมาจาก Dark Slayer นี่แหละ
Tower ด้านบนครับถูกเก็บจากด้านของ SMG
โอ้เดินครับเดินใส่ยับแล้วฮะ
และตอนนี้เริ่มการเป็นเดิน 4 ครับ แล้วปล่อยซีเนียลนั้นไป push ในเลนล่าง จะกดดันทางด้านของเฮนรี่ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ warp มาเติมใน team fight ด้วย ให้เหลียงไปดันในเลนบนครับ
แต่ตอนนี้ซีเนียลยังไม่มี ultimate นะครับ รอโหลดอยู่เหมือนกันฮะแต่ว่าอยู่ใกล้ๆนะคงจะไม่ต้องใช้ครับมาแล้ว ultimate ของซีเนียลครับเพิ่งโหลดเสร็จฮะ ถามว่าเรารู้ได้ยังไงฮะมันมีจุดเขียวๆข้างๆฮีโร่อยู่ครับนั่นคือสถานะในการพร้อมใช้ ultimate ครับ
ใช่ครับ XB ก็ฟาร์มยากครับโดนทางด้านของเหลียงไอรินั้นป่วนตลอด
โอ้และได้ดีอาจิสมาครับฮันโซ
หยุดยากนะครับรอเลี้ยวที่ของเยอะขนาดนี้
ใครจะฆ่าได้ครับ burst damage จากการยิงของไวโอเลตไม่น่าเพียงพอครับ
คำถามครับเกมทีวีจะเก็บใครก่อนมูลาดก็ไม่ค่อยโผล่ออกมา ลอเลี้ยวที่เป็น damage หลักก็ฆ่ายากด้วย
โอ้โหจะไปเล็งไอรินะครับก็ยากเกินไปอีก
มีริวโนะอีกครับซีเนียลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับหนาปากฮะ
โอ้และ
โอมาเป็นทางเลือกที่ดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ
นี่ครับลองไปที่ซีเนียลก่อนครับซีเนียลโดนอยู่ครับไม่บินหาใครครับโดนอยู่คาที่เลยฮะตายไปก่อนครับทอร์นาโดยื้อไปสำหรับ XB ครับแต่เหมือนว่าจะกลับบ้านไม่ได้จากการโดนลุมครับของ SMG 2 ตัวและตรงกลางครับชิชิพลาดตายไปเหมือนกันครับและฮันโซครับหลบมาด้วย skill ทั้งหมดที่มีครับและสไลด์ไปใส่ครับและ1-3
อ้าว
แบบนี้ฮันโซโอ้ยทำหวาดเสียวครับและบิชานครับมีโอกาสในการได้ยิงป้อมแล้วสำหรับเกมทีวีฮะ
โอ้โห แต่เหลียงก็ไม่สนใจนะครับมาเอาสปิริตเนี่ยครับมีชาลูครับมาถึงฮะ
ปั๊บไม่ทันครับที่จะแย่งครับสปิริตเซนเนลหรือมังกรเล็กฮะ โอ้ครับมาเอาป้อมกลางแทนครับสำหรับเกมทีวีถือว่าทำได้ดีครับตัว carry ยังอยู่และเบรกเก็บชิชิไปได้ฮะ
ตีตื้นขึ้นมาดีครับตอนนี้เงินเกือบที่จะเสมอกันแล้วจะเสียเปรียบก็ตรงในเรื่องของ map control ครับเพราะว่าป้อมนั้นโดนไปเยอะกว่า ป้อมโดนเท่ากันด้วยครับ
เท่ากันเท่ากันแต่ว่าแตกต่างกันที่มังกรที่ได้กัน มังกรตัวแรกของเกมทีวีได้ไปแล้วฮะ
สถานการณ์ตึงครับพลาดนี่บอกเลยครับว่ามีเกมเปลี่ยนแน่นอน
โอ้โหเฮ้ อ้าวครับโอ้โหแต่ว่าเข้ามา
โอ้
บิชานเกือบตายเหลือนิดเดียวครับบิชานยังไงก็ต้องกลับและยอมเสียป้อมตรงกลางครับโอ้แล้วดูเกนจิฮะ
ย
เดินมาหาแนวหลังทันทีครับ ว่ามีใครอยู่ครับ
เฮนรี่ครับอ้าวแล้วไปเจอกับชิชิฮะ
อ้าวเจอกับชิชิครับเฮนรี่ครับเจอเกนจิ2ต่อครับพยายามจะตันช่วยครับสำหรับโปรอีแกว่าเหมือนจะโดนด้วยครับในขณะที่พี่ชานเพิ่งจะไปรีเลือดที่บ้านฮะต้องเสียเพื่อนไปหนึ่งคนอย่างเฮนรี่ครับอ้าวครับเข้ามาเปิดครับฮันโซครับตอนนี้เปิด smite ครับและใช้
โอ้แล้ว
skill จากในวงนั้นครับโอ้ damage มันแรงมากครับและพิชานเจอหน้าฝั่งตรงข้ามครับก็ไม่กล้าเข้าไปยิงเยอะครับเพราะแนวหน้าจะไม่มีเอาครับ
โอ้แล้วดูฮันโซฮะ
PS มี PS Man ฮะโอ้ยืนอยู่ในป้อมครับ ไม่กล้าออกไปเหมือนกันฮะ
เกมทีวีถ้าจบ damage ฆ่าไม่ได้เนี่ยบอกเลยครับเจอฮันโซไล่ตลอดอะ
อ้าวและเข้ามาแบบนี้ครับดีว่านะครับ PS Man ยังได้ไปครับ red buff ฝั่งตัวเอง
จับยากครับทางด้านของเหลียงไอริฮะ
โอ้ เห็นช่องเปิดช่องไม่ได้ครับ เก็บหมดฮะ SMG ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นกันแน่นอนแล้วก็คือ Dimension Slash ของทางด้านมูราชิชินะครับ โอ้แรงพอที่จะทำให้พังการยืนไม่ว่าจะเป็นบิชานเองนะครับหรือว่าเป็นตัวต่างๆ
โอ้และชิ้นต่อไปคือโอมิอาร์มครับถ้าเกิดว่าได้มาครับบิชานโดนแน่ๆ 80% ของเลือดครับจาก Dimension Slash ครั้งเดียวเต็มๆและจ้าเอ๋เจอหน้า PS Man โดนเปิดครับกระโดดหนีแล้ว flicker ตามเลยครับและแทงด้วย Red of สงีเพื่อคืนเลือดกลับมาฮันโซครับอยู่กลางวงแต่ว่ายังเอาตัวรอดกลับมาได้และตั้งหลักในการใช้ skill กลับมาบิชานโดนไล่จากเหลียงครับและเหลียงครับลองนี้ครับไล่บิชานไม่สำเร็จครับเจอบิชานตั้งหลักได้ครับและมีเฮนรี่เข้ามารับหน้าครับเป็นกำแพงให้ครับและซิลิเนียครับรับ1-3อยู่ครับทำให้บิชานต้องมาช่วยเพื่อนยิงและเก็บซิลิเนียได้หรือเปล่าครับเลือดเหลือนิดเดียวกระโดดไปที่ท่า2ครับและกิ้งมายิงอีกหนึ่งครั้งครับและเป็นบิชานที่เก็บซิลิเนียได้เหลียงไม่ได้เข้ามา
บิชานโดนนะ
fight และฮันโซได้แค่ทำได้แค่เอาตัวรอดฮะ
กลับกลายเป็นเกมทีวีครับที่สามารถเคาน์เตอร์ได้ถึง2ครั้งฮะและตอนนี้ครับต้องดูแล้วฮะ โอ้บอกเลยว่าเสียเปรียบได้เปรียบนั้นดูไม่ออกแล้วครับตอนนี้
โอ้จบบิชานไม่ลงครับโดนลงโทษซะเองครับ SMG ทุกคนที่ทำดีหมดครับเพียงแค่ว่าเกมทีวีทำดีกว่า
แล้วบีชานได้มุรามาสะแล้วครับ เอาละครับซีเนียลจะยืนยากแล้วฮะ
และของป้องกันตัวเองก็มีครับเดซิเคิล
โอเทซิเกอร์มาแล้วด้วย ยังโอ้โหนอกจากมุรามาสะแล้วมีทาน่าทารอนอีกครับ
ทารอน โอ้โหยิงทีนี่หน้าตลอนนะฮะเอาครับเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับ SMG ฮะเมื่อกี้ซีเนียลที่ว่าหนาๆในช่วงท้ายครับยังต้องยอมสยบให้กับบิชาน
เอามายิงแท้งโดยเฉพาะเลยครับทางด้านของเกนจิกับซิลิเนีย ยืนยากแล้วครับ
เหลียงเดินขึ้นมากับเกนจิครับและเล็งไปที่บิชานครับเข้าไปวางลิวน้อยคาริพาดครับและใช้ stun ไม่โดนครับบิชานมีการตั้งหลักและได้ยิงครับแต่ว่าชิชิเข้ามาบิชานอยู่ในตำแหน่งที่แย่มากๆครับแต่ว่าสามารถที่จะฆ่าได้ครับด้วยผลของเดซิเคิลยื้อได้แป๊บหนึ่งครับแต่ตอนนี้กำลังโดนไล่ต่อครับสำหรับทางฝั่งของทีมเกมทีวีและฮันโซครับกลายเป็นสวมบทบาทหน้าที่ในการทำ
เอาแล้วบีชาน อันโซฮะ
damage และเก็บแนวหลังไปได้ถึง2ตัวด้วยกันครับรวมเป็น3เกมทีวีที่ต้องเสียไปใน fight เมื่อกี้แลกกับเหลียงคนเดียว
โอ้โหต้องบอกครับว่ารอเลี้ยวที่มี damage นะแล้วมี item ขนาดนี้ เป็นสิ่งที่ทุกทีมไม่อยากเจอครับ
ครับ
แล้วไปที่ทางด้านของ Dark Slayer อีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวครับชิชิครับ ไม่มีไอริครับในการเข้ามาช่วยแทงครับแต่เพื่อนเข้ามาแล้วอ้าวเกมทีวีเห็นครับว่าเอา Dark Slayer อยู่ครับและเปิด skill ใส่ทันทีแต่ว่ามีเซลิเนียครับที่เล่นซีเนียลเข้ามาเติมฮะ โอ
XB จะกลับได้หรือเปล่าครับ
้
ตามแล้วฮะตอนนี้
ทำให้เฮนรี่เมื่อกี้ตายครับโอ้เคลียร์ creep ก่อนครับแต่ XB เคลียร์เหมือนกันครับแต่เข้าไปเคลียร์แบบนั้นใช้ skill 2หลบมาแต่มีการซ้อนมาถึง3ครับและโดนกระทืบด้วยพลังแห่งมังกรตายไปครับเฮนรี่
ฮันโซกับชีชีครับ
เข้าไป burst ครับ burst ครับโอ้ burst เข้าไปฮะ
โอ้โห ดู PS Man นะ
damage ทางเวทมันแรงจริงๆครับเพราะว่าของที่ออกมาของ PS มาเนี่ยกันกายอย่างเดียวไม่ได้กันเวทเลยฮะมีแค่รองเท้าอย่างเดียวที่กันเวท
หนักแล้วครับเกมทีวี
โอ้มีความหวังแวบๆครับแต่ความหวังนั้นเหมือนจะโดนดับไปอีกครั้งหนึ่งฮะและมาเปิด Dark Slayer ครั้งที่2ครับ SMG แล้วรอบนี้ไม่น่าพลาด
เดซิเคิลครับจากทางด้านของชีชีที่เล่นมูราด
โอ้เมื่อกี้นี่ชื่อชิชิครับแต่ว่าพอเข้าทีมไฟปุ๊บชิชิหายชิชิหาย
<laughs> ชีหายแล้วเพื่อน
ส่วนมากไม่ใช่ฝั่งเขาด้วยที่ชี้หายเนี่ยฝั่งเกมทีวีนี่แหละ
ครับ โอ
ชี้หายไปเลยตัวเนี่ย
้ แล้วซีเนียลครับโซโล่ทางด้านของเอพิโซดากอนนะครับให้กับทางด้านของ SMG จะเป็นแต้มที่3ของ SMG หรือไม่
โอ้ว่าซีเนียลครับ damage นะครับจะแรงตามเลือดที่ตัวเองมีนะ
โอ้โหก่อเกิดครับทางด้านของซีเนียลฮะ แล้วดูครับ เลือดข้างบนครับมาเป็นบาร์โค้ดเลยครับ
โอ้ถี่มากครับซีเนียล
โอ้ที่ยิบเลยครับ
แท้งของจริงครับเกิดมาเพื่อแท้งฮะเกิดมาเพื่อเก็บน้ำครับนั่นคือแท้ง
อย่าไปทำแท้งนะครับเดี๋ยวจะบาปครับน้องๆไหนๆก็
นั่นมาแท้งฮะ
หน่อยแล้ว โอ้ก่อเกิดค่อยๆมาครับเหรียญก็ออกก่อเกิดเช่นเดียวกันนะ
มีเกมเครียด ตอนนี้ครับ
ฮันโซยืนทำอะไรครับ
ทั้ง รอครับรอสะสมรถ
อ๋อ
ให้รถดันเข้าไปสองคัน เผื่อถ้าเกิดมียื้อหน้าบ้านแล้วเขาไม่มาตีนะรถก็จะช่วยตีแทน
ครับผม
นี่ครับ ดันมาแล้วฮะ และลงไปที่เลนล่างครับสำหรับ SMG ครับและชี้ครับตีป้อมฟรีได้ป้อมไปแล้วครับและทำให้เกมทีวีเล่นยากครับตรงกลางมาต่อจากการดันทิ้งไว้เมื่อกี้ครับมาถึง2ดาวด้วยกันและซีเนียลลงมาปาร์คเสร็จตอนนี้ครับแบทเป็นทางฝั่งเกมทีวีที่พยายามจะดัน SMG ออกไปครับและตายกันไปคือละ1และ2ตัวครับและตอนนี้ฝั่งของ SMG ครับเกิดมาสำหรับเหลียงครับแต่ว่าต้องหนีออกมาฮะแต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้วพอได้ไปถึง2ทางด้วยกันไม่จำเป็นต้องรีบต้องร้อนครับสำหรับ SMG ครับเสีย XP ไปแต่ว่าพยายามจะไล่ต่อครับสำหรับเฮนรี่และสกายฟอลพลาดครับซิริเนียพอเห็นว่าสกายฟอลพลาดเสร็จปุ๊บเลือกที่จะสวนแต่ว่าทัวร์ damage มันไม่มีครับฮันโซก็ตายไปก่อนหน้านั้นครับเกนจิโดนแทงอยู่หน้าป้อมครับแล้วพยายามจะวิ่งหนีครับเกาะเกนไกอาฮะรีเลือดขึ้นมา เบิร์สป้อมไปได้ครับตีเปี้ยงหายไปครับ และดูครับซิลิเนีย
โอ้ซีเนียร์ฮะ
อ้าวและเนียนไปเจออ้าวชิชิกระโดดตามโอ้สวยงามครับแล้วกระโดดกลับมาที่เดิมเจอบิชันยิงดักไว้ได้ฮะ
อ้าว
โอ้47 วินาทีชิชิครับ จะต้องรอเกิดฮะแต่สถานการณ์ทางฝั่งของครับเกมทีวียังไม่เปลี่ยนเพราะว่าซิลิเนียดันป้อมด้านขวาที่ได้ super creep เข้าไปฮะ
ซีเนียร์ตัดสินใจที่จะ warp กลับหรือเปล่าครับ
เหมือนบังคับต้องทำให้ทางฝั่งเกมทีวีกลับนะแต่ว่าไม่ยอมกลับโดนดักเก็บที่หน้าบ้าน PS Man ตายไปก่อนเป็นศพแรกครับที่เหลือจะทำยังไงครับและเกิดมาด้วยเกาะเกิดใหม่สำหรับ
แล้วเข้ามาเติมฮะ
PS Man แต่ว่าก็ตายซ้ำสองอยู่ดีครับมีการใช้โดรนจาก XB ครับเพื่อจะเก็บซิลิเนียได้แต่ว่าบิชานครับโอ้ตอนนี้ครับมีทารอนสามารถเก็บซิลิเนียได้เสียไป3ตัวนะครับโอ้และเกิดมา1ครั้งครับ
อ้าวฮันโซตายครับ ยิงไปยิง
กำลังจะเสียตัวที่4เกราะยังมีโอและเข้าไปทิศทางยิงเข้าไปอีกหนึ่งครั้งโอ้ยกระโดดไม่ได้เสียไป4ตัวครับตอนนี้สำหรับ
ยิงโอ้ ย
SMG และเหลียงต้องวาร์ปกลับบ้านเพื่อที่จะไปกันนะแต่ว่า1วินาทีชิชิเกิดเลยฮะโอ้โหชิชิไม่น่าหายเลยครับเมื่อกี้
แล้วทางด้านของ SMG ต้องจ่ายอะไรบ้างกับการแพ้ครั้งนี้
เอาครับแต่ว่าด้วย damage ที่อาจจะมั่นใจครับและใช้ทอร์นาโดใส่เหลียงทันทีครับและจะไม่ทางฝั่งพิชานะพยายามจะยิงและ burst damage ใส่ป้อมครับไปได้อีกหนึ่งป้อมจะได้ป้อมด้านในไหมครับ10 วินาทีครับ5 วินาทีครับ
เฮนรี่มาแล้วครับ
เดินมาแล้วฮะ เกนจิเกิดมาครับมาช่วยแทงครับโอ้ได้แค่นั้นครับก็ต้องถอยไปสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนครับเกมทีวียังคงเสียเปรียบ
Play safe ไปนะครับต่ออากาศให้ทีมของตัวเองนั้นได้หายใจหายคอครับ
โอ้ ย นี่เรา
เกิดมาอีกครั้งแล้ววัดกันที่วอหน้าครับ
ลุ้นครับเมื่อกี้ใครเกิดใหม่เสร็จปุ๊บก็ซื้อเดซิเคิลต่อครับวัฏจักรวนเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้แหละฮะ
แหมเฮนรี่แกไม่แวะเอาทางด้านของแอปซอดากอนแล้วนะครับ
ต้องไปดัน super creep ออกก่อนครับ
เหลืองครับซื้อก่อเกิดครับ ฮันโซโดนเก็บไว้ครับจากวอลที่แล้ว
ตอนนี้นี่การเงินเนี่ย พอเกิน10,000แล้วแต่ละคนครับหรือว่า สักประมาณ 50,000 ในเกมครับ ก็คือของน่าจะเต็มๆกันหมดแล้วก็มีแค่เปลี่ยนเกาะเกิดใหม่กับ Resicle นี่แหละฮะ
วัด2อย่างครับความอึดของ SMG กับพลังทำลายล้างของทางด้านเกมทีวีฮะ
และวัดอีกอย่างหนึ่งครับความเร็วของนิ้วครับในการสับเปลี่ยน item ครับระหว่างการเกิดใหม่อ้าวเหลียง ขึ้นบ้านเหลียงตีบ้านครับแล้วแทงด้วยริวโนอิคาริครับตอนนี้ตีกัน2คนครับแต่ว่าเหนือน
เอ้า
damage จะไม่พอบิชานเข้ามาเร็วเกินไปไม่มีคนแทงครับบิชานกำลังจะตายแล้วกิ้งมันยังจะยิงดูเล็กแล้วก็ได้ไป1ตัวและยิงต่อครับซิลิเนียโดน
เอ้าทางด้านของเหลียงตายไปฮะ
slow ด้วยป้อมด้านในครับและตอนนี้บิชานยิงฟรีครับเหลียงเกิดมาอีก1ครั้งครับแต่ก่อเกิดใหม่ครับและทิ้งซิลิเนียอยู่ตรงนั้นเกจิโดนยิง1ครั้งครับและการไล่ของ PS Man ครับจะสามารถไล่ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าแต่ว่าคุณดู cooldown นะครับในการรอตาเกิดครับ
ชี้ชี้เลนบนครับชี้ชี้ที่เลนบน
ตายเกิดของเกมทีวีครับไปเสียถึง3ตัวด้วยกันครับที่ map ตรงกลางและได้ไป3ทางเรียบร้อยครับจะมี super creep เกิดมาที่เลนกลางเยอะมากทำให้เกมทีวีต้องป้องกันอย่างลำบากครับโอ้และดูครับตอนนี้ครับดันมา3ทางด้วยกันครับ3ตัวครับ4ตัวครับจากฝั่ง SMG
โอ้เข้ามาหมดอะ
พยายามจะเข้ามาเก็บนะครับแต่ว่าฮันโซครับจะสามารถเก็บบิชานได้หรือเปล่าแต่บิชานมีเกาะเกิดใหม่ครับตายเสร็จปุ๊บครับกำลังจะเกิดมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับบิชานแต่ว่าเหมือนจะไม่ทันเกิดมาบ้านก็แตกครับเป็น SMG นำไปก่อน3-1 เกมขออีกเกมหนึ่งเขาจะเป็นแชมเปี้ยนในทัวร์นาเมนต์นี้
โอ้โหสุดยอดครับ คนสู้ได้แต่ว่า power กับป้อมใหญ่ไม่ทนไม้ทนมือ
โอ้บีบบังคับ